สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเรามาเบิ่งสวนทุเรียน แล้วก็สิพามาสัมภาษณ์เจ้าของสวนเพิ่นเนาะว่าแต่ละปีนี่รายรับเท่าใดรายจ่ายเท่าใดพี่น้อง มีรายรับก็ต้องมีรายจ่ายล่ะจ้ะต้นทุนสำหรับการเฮ็ดสวนทุเรียนนี่ต่อไร่นี่เท่าใด แต่ละสวนก็สิมีผลผลิตบ่เท่ากันเด้อพี่น้องนี่เป็นรายได้โดยประมาณจ้ะสำหรับสวนนี้พิกัดก็สิอยู่บ้านสะเยาตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษจ้ะพี่น้องจ้ะพี่สงวนสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนจ้ะพื้นที่ทั้งเบิดเท่าใดก็เอื้อยสวนนี่
โอ้ยไร่สองงานตัวนี้
ไร่สองงานเนาะ
จ้า
ปลูกจักต้นเอื้อย
สี่สิบต้น
สี่สิบต้นแค่นั้น
ปลูกปลูกหนาเลยนี่
ปลูกนะห
<laughs>
กคูณหกบ่เอื้อย
หกคูณหก
หกคูณหกสี่สิบต้นไร่สองงานพี่น้องแนมเห็นผลผลิตนี่เต็มที่เลยเนาะเอื้อยเนาะคือต้นต้นนี้นี่เตรียมสิเก็บแล้วแม่นบ่เอื้อยนี่
มัน นี่ เออเตรียมสิเก็บละตัวนี้
อืมต้นนี้ประมาณจักหน่วยเนาะเอื้อยคือดกคักแท้
ไว้นับข่าวข่าวมันสี่สิบบ่
สี่สิบหน่วยหน่วยละประมาณจักโล
เอาตีเอาหน่อยๆเนาะอย่าสิตีเอาหลายสามโลไป
จ้ะ จ้ะ หน่วยละสามโลถึกหน่วยละจักบาทตีเอาหน่อยๆ
<laughs> สามร้อยห้าสิบไป
สามร้อยห้าสิบเนาะ
อ่ะ
ตีเอาหน่อยๆ
ตีเอาหน่อยๆเมื่อนั้นค่อยตีหลายแน่มันขายไปเมื่อนั้นสิบห้าหน่วยมันได้หมื่นหนึ่ง
โอ
ถือหน่วยละห้าร้อยหกสิบห้าบาท
้ อืม
ต่อหน่วยนะ
ถึก ต่อหน่วย
จ้ะ
อันนี้เป็นพันธุ์
หมอนทองจ้ะ
หมอนทองทั้งเบิดเนาะ
จ้ะ
อืมเพราะว่าตลาดเพิ่นนิยมพันธุ์นี้เนาะเอื้อยเนาะ
จ้าแม่น
บางสวนเพิ่นก็สิมีนกกระจิบก้านยาวแหน่พวงมณีแหน่แซมๆไปนะ
จ้านี่บ่มีหยังแซมบ่ยามีแต่หมอนอย่างเดียว
อืม มีแต่หมอนอย่างเดียวหมอนหมอนพารวยเนาะเอื้อยเนาะ
<laughs>
<laughs> อายุมันจะปีก็เอื้อยนี่สวนนี่
หกปีเข้าปีที่เจ็ดนี่
หกปีเข้าปีที่เจ็ด
จ้ะ
ผลผลิตนี่คือที่เห็นนี่เป็นปีที่เท่าใดนี่ปีที่สองแล้วบ่สามแล้วบ่
ปีกายปีกายขายได้เก้าหมื่น
ปีกายขายได้เก้าหมื่น
เออเป็นหน่วยสิบห้าต้น
สิบห้าต้นแค่นั้นได้เก้าหมื่นราคาอยู่เท่าใดเอื้อยปีกาย
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
บัดนี้มารอบรุ่นมันตกแน่ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทร้อยสิบบาทนี่ถือว่าพออยู่ได้บ่เอื้อย
จ้าอยู่ได้
อยู่ได้เนาะบาทนี้ที่เห็นอยู่นี่จักมื้อเอื้อยนี่สิได้เก็บนี่
ว่าสิเก็บวันที่หรือสิ้นเดือนแต่ว่าแม่ค้าเขานัดวันที่สิบแปด
เป็นแม่ค้าทางใดมารับเอื้อย
เขาสิมาเบิ่ง พวกจันแม่ค้าจัน
จากจันทน์ลงบ่เพิ่นเอิ้นลงอยู่บ่
ว่าสิตัวนั้นเพิ่นบ่ทันได้ลงมั้ง
บ่
เขาเอิ้นอีหยังก็
ลงบ่เออเฒ่าแก่ใหญ่
เออ แต่ว่านี่ก็พวกแถวบ้านนั่นละเพิ่นมาตัดมื้อนั้น
อืม ไปย่างไปเบิ่งทางนั้นนำมันก็สิมีทุเรียนเอื้อยสิมีหลายรุ่นเนาะ
อ๋อ โอ้ยหลายรุ่น
เออสิ
นี่รุ่นแรก
นี่รุ่นแรกจ้ะ
นี่รุ่นสอง
เมื่อวานนี่เก็บไปสิบห้าหน่วยได้เงินเท่าใดก็เอื้อย
หมื่นหนึ่ง
ได้เงินหมื่นหนึ่งพี่น้องสิบแค่สิบห้าหน่วย
นี่อันนี้
บานนี้ต้นนี้ดกดกนี่
รอบสอง
ห่วยสิบ่ได้เงินเกือบสองหมื่นอยู่บ่เอื้อยนี่ต้นนี้
หมื่นกว่าบาทอยู่
หมื่นกว่าบาทพี่น้องพาดรายได้เอื้อยแล้วว่าคิดเอาหน่อยๆพื้นที่ไร่สองงานนี่เอาแค่เท่าใดก็เอื้อยแสนห้าบ่
แสนห้า อ่าแสนห้าพ่อ
แสนห้าพ่อจ้ะ
<laughs> ขันมันได้เกินหันก็ดีขันมันใหญ่กว่านี้ก็ตกพุ่นแล้วรายละสองแสน
อืม ไร่ละสองแสนสำหรับการเฮ็ดทุเรียนเนาะ
แม่น
โอ้
ขันราคาบ่ตกเด้ขันอยู่ราคาร้อย
คันอยู่ราคาวางร้อยจากหน้าสวนเฮาเนาะ
จ้ะหน้าสวนร้อยหนึ่งนี่คือบ่ตกดอก
อื ม จ้ะพออยู่ได้บ้านนี้ต้นทุนเฮาหลายบ่เอื้อยนี่
นี่ลงทุนเบิดสามหมื่นนี่ล่ะ
อืม
ค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าปุ๋ยค่ายาปีนี้บ่ของปีนี้
ปีนี้
ของปีนี้
อ่ามันรุ่นสอง
เออ
ต้นไหนที่มันบ่ดกนะมันโลน
โอ้มันก็มีปัญหาเรื่องมันสลัดหน่วยคือกันจ้ะ
มันสลัดหน่วยมันแดดมันร้อน
ทุกสวนเลยต้นนี้ก็สิบ่ดกปานใดมีเหลือสองหน่วยคือต้นมันสลัดเนาะเอื้อย
บ่ มีต้นมันสลัดมีต้นมันบ่ค่อยสลัด
อืม
แต่สิดกดก
ก็ถือว่าคุ้มค่าการลงทุนอยู่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
คุ้ม แต่ว่ามันหลายปีเนาะมันจังสิได้
จ้าหลายปี
<laughs>
ก็คือสี่ปีแรกที่บ่ทันได้สี่ปีห้าปีสี่ปีเนาะ
บ่สี่ สี่ปีนี้บ่ค่อยได้
อืมก็สิได้ผลผลิตจากที่เราปลูกนำร่องมัน
แม่นปลูกน้ำร่อง
ใครกว่าเราปะพื้นที่ไว้ซื่อๆปีที่ห้าที่หกจั่งได้
จ้ะ ปีที่ห้าที่หกนี่เริ่มได้
เออปีที่ห้าปีกายแล้วได้เก้าหมื่นพี่น้อง
เออ
ป๊าดต้นนี้เอื้อยจักหน่วยแล้วนี่ต้นนี้ได้นับบ่จ้ะนี่
ประมาณห้าสิบล่ะ
ห้าสิบหน่วย
อืม
สิได้เงินสองหมื่นอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
ได้อยู่คัน
ประมาณสองหมื่นอยู่ดอกต้นนี้มีผู้มาเหมาต้นบ่เอื้อยเคยมีบ่
บ่บ่ให้ไผเหมา
บ่ให้ไผเหมาโอ้ขายเอง
<laughs> อยากขายเอง ขายเองมันได้ดีกว่าเนาะ
อืมเฮาเฮาเฮ็ดหยังยากเวลาขายก็อยากได้เต็มที่เด้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดลำบากเราก็อยากขายเองขายเองมันก็ได้กว่ากัน
อืม จ้ะ
เพราะว่านี่ก็เป็นแม่ค้าเหมาข้าวโพดเนาะ
โอ้ซัมพ่อเอื้อยเพิ่นปลูกแต่ข้าวโพดบัดใด
<laughs> เป็นแม่ค้ารับเหมาข้าวโพด
<laughs> บ่
บ้านนี้เราไปเหมาข้าวโพดเรายังได้กำไรมื้อสองมื้อเราก็ยังได้เป็นหมื่นอยู่
โอ้
บ้านนี้มาเฮ็ดของเจ้าของคือว่าเหมาเขาก็ต้องกินกำไรสู่คน
จ้าจ้า
นี่มาเบิ่งต้นนี่ก็ดกคือกัน
บ่ สู่เฮาขายเป็นกิโลเลยเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
อืมเอื้อยอันเหมาข้าวโพดนี่เอาแต่ข้าวโพดหวานแม่นบ่
จ้า
เหมาเหมาทางไหนแหน่ไปทางน้ำยืนบ่จ้ะ
บ่บ่ฮ้อนน้ำเงิน
บ่ฮอดน้ำยืนโอ้ยต้นนี้
นี่ มันบ่ทันใหญ่นะคันมันใหญ่มันสิเป็นตางามคือต้นนั้น
โอ้ อีกประมาณโดนปานใดน้อหน่วยหน่วยส่ำนี้เอื้อยถึงเดือนสองเดือนบ่
อุ้ยกรกฎาพู้นแหล้ว
กรกฎาเดือนนี้พฤษภาเนาะ
มิถุนากรกฎา
อีกสองเดือนเนาะเอื้อย
สองเดือนเข้าสิงหาพู้นแหล้วจั่งสิได้เก็บ
โอ้ เข้าสิงหาจั่งสิได้เก็บจ้ะพี่น้องนี่ สะออนนำเอื้อยเลาเดะ นึกว่าแต่เอื้อยสิไปรับฮอดทางน้ำยืนนะจ้ะ รับเหมาข้าวโพด เผื่อมีคนอยากปลูกอยากส่งนำนั่นนะ
เออ คันมีผู้ปลูกให้ก็ไป
บ่
<laughs>
รับเหมาเป็นไร่บ่เอื้อย รึเพิ่นคิดเป็นกิโลที่ปลูก
เอาเป็นไร่เป็นเป็นกิโล
ราคาทุกมื้อเป็นจั่งใดเอื้อย กิโลละเท่าใด
คันซุมื้อนั้นราคามันก็บ่แพงเนาะสิอยู่กล่องละหกพัน
อืออือ กล่องละหกพันสมมุติว่ากล่องหนึ่งเมล็ดพันธุ์กล่องหนึ่งเนาะ
เจ็ดพัน
เราปลูกไร่หนึ่งก็สิถูกไร่ละเจ็ดพันบ่
จ้ะ
ประมาณนี้เนาะตามที่เคย
ประมาณนี้คันว่ามันขึ้นมาสามบาทห้า สี่บาทจั่งซี้มันก็ได้เป็นหมื่นขึ้น
โอ้
ในโลเดียวน่ะ
ในโลเดียว โลละประมาณแค่บ่ถึงพันเดะเนาะ
แปดร้อย
แปดร้อยจ้ะ ตามที่เคยไปสัมภาษณ์สวนเขานั่นนะ ประมาณแปดร้อยต่อไร่ เอื้อยก็สิไปเหมาไร่หนึ่งนี่ประมาณหกเจ็ดพัน ถ้าราคาบ่ดีเดะนี่แม่นบ่
จ้ะ
ถ้าราคาดีดี
ราคาอยู่สองห้า
จ้ะ ราคาอยู่สองห้า
คันราคาสามบาทขึ้นก็สิอยู่กล่องละหมื่น
อืม เราก็เบิ่งตลาดนำเนาะ
เพราะว่าเอื้อยปลูกแต่ของเอื้อยนี่เป็นสิบยี่สิบกล่อง
โอ
ยี่สิบ้ กิโลอะ
ต้องปลูกหมุนเวียนอยู่เลย ได้เก็บผลผลิตอยู่เลยบ่เอื้อยสำหรับข้าวโพดเอื้อยนี่
จ้ะ อ่ะ
ป๊าดพี่น้อง
อันกำลังเพียงหัวเข่าก็มีนั่นปลูกอยู่ไร่หน้าทางเลาะทางดำ
อืม เทิงปลูกทุเรียน เทิงปลูกข้าวโพด เทิงเหมาข้าวโพดพี่น้อง
จ้ะเอาเบิดซุอย่าง
เอาเบิดซุอย่าง
<laughs> บ่ แต่ว่าอย่างอื่นนี่บ่เหมาดอกคือบักม่วงบักหยังสิเหมาแต่ข้าวโพด
เหมาแต่ข้าวโพด เพราะว่าอ่านขาดแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
เหมามานี่เป็นยี่สิบปีแล้วมั้ง
ยี่สิบปีแล้ว ป๊าด
ตั้งแต่ลูกน้อยๆจนได้หลานน่ะ
อืม
เหมาข้าวโพด
ในแถวเขตบ้านกล้วยบ้านสะเยานี่แม่นเอื้อยเหมาเบิด
แม่ค้าหลาย
บ่
โอ้ บ่แม่นแต่เอื้อยผู้เดียว
โอ
แม่ค้าในบ้านกล้วยนั่น
้
ในหมู่บ้านหนึ่งก็โอ้ตกเจ็ดแปดคน
โอ้ มันมีผลผลิตแม่ค้าก็เกิดนำคือกันเนาะ
บาดนี้มันก็ไปสาขาไผสาขามันจั่งซี้
โอ
จ่ายใน
้ อืออืออือ
ให้เขาปลูกลงทุนให้เพิ่น
โอ้
อันนี้มันก็ไปตามแล้วแต่เฒ่าแก่ใดเขาสิจ่ายในน้อยหลาย
อื ม โอ้ จ้ะจ้ะ
ก็หม้องใดที่เชื่อใจนั่นล่ะเว้าง่ายๆซะ
อืม
แต่ว่าแถวไกลสิไปฮอดบ้านคู
อืม
กันทล่มนะ
จ้ะจ้ะ
อันแถวนี้สิไปฮอดศรีอุดม
อืม
แถวนี้ก็แถวพิงเพื่อสีแก้วเฮานี่ล่ะ
จ้ะ ต้องเมล็ดพันธุ์ก็ต้องแบบ ดีเลยเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ
ของอิหยังเกาะ ของ
ของสอนแดง
สอนแดงจ้ะ ตามที่ทางบ้านหนองเงินห้อยเพิ่นปลูกอะนะ ไปสัมภาษณ์เพิ่นทางนั้น สวนใหญ่หลายทางนั้น
บัดนี้ลูกชายข้อยก็ไปเฮ็ดงานพู้นทางกันทล่มก็ออกพื้นที่จั่งซี้คือกัน
บ่ อืม สะออนสวนทุเรียนเลาพี่น้อง เอื้อยมีจักแปลงสวนทุเรียนนี่เทิงน้อยเทิงใหญ่
ก็แปลงนี้กับ กะ
ตัวนี้สวนใหญ่บ่
ต้นนี้ต้นมีหน่วยกะไร่สองงานต้นนั้นต้นบ่ทันมีหน่วย
เออ จ้ะ
กะหาไร่
ปะขออนุญาตพาไปเบิ่งตัวนั้นนำอายุแค่บ่ทันหลายเห็นเพิ่นหดน้ำอยู่พี่น้องมันคือคืองามคักแท้คือทุเรียนนี่เอื้อยสิบ่ได้ขายย่อยเนาะจ้ะเนาะสิส่งแม่ค้าอย่างเดียวเนาะ
ตรงอย่างเดียว
ส่งอย่างเดียวจ้ะ
บางทีมันมันหล่น
หล่นไปแต่เสียดายเด้พี่น้องหอมหอมเด้จ้ะ <laughs> เอาท่าแห้งพาลูกพาครอบครัวมาชมสวนทุเรียนมื้อนี้ <laughs>
ต้นทางที่บ่มีคนมาลักบ่
เออเออแม่นอยู่เอื้อยมีพี่น้องเฮาคอมเมนต์ถามเด้
บ่ อ๋อ
มีสวน
ลักแน่ก็เจ้าลักไปกินสามสี่หน่วยก็สร้างเพิ่นเพิ่นอยาก
สวนทุเรียนนี่
ให้เพิ่นกินไป
โอ้ยก็มี
นี่ต้นนี่ละพี่กายเสียน
มันไก่ทางเนาะ
มันติดทางเลี้ยงสองปีครึ่ง
ทุเรียนสองปีครึ่งป้าโถสองปีครึ่ง
อันว่านี่ก็ได้ห้าได้สามปี
อืม
นี่ก็มาเบิ่ง
อุ้ยปีหน้ามันสิบ่ทันบ่แม่นมันสิเป็นหน่วยอยู่บ่เอื้อยนี่
เอาปีหน้าก็เป็นหน่วยแล้วนี่
โอ้
สามปีนี่ก็สิจงไว้ต้นละหน่วย
อืมอืมอืม
สองหน่วยนี่เบิ่งต้นตัวใดมันสมบูรณ์
บ่แม่นสี่เมตรละบ่เอื้อยนี่
ฮะ
ความสูงมันแหม
พุ่มสูงสามเมตรละที่นี่
สามเมตรละบ่
กะว่านะ
กะว่าเนาะ
เพราะว่าเบิ่งที่เสาไฟบักสูงหนึ่ง
จ้าเสมออยู่ได้พี่น้องนี่เบิ่งแต่ละทางนะ
เออเอาเอากลางๆมันสิเห็น
อืม โอ้ยทุเรียนอายุ
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่งจ้ะพี่น้องเดือนธันวาเนาะสิครบสามปี
แม่น
อืมเอื้อยเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดหวานจ้ะไว้น้ำร่องมันไข่กว่าหดน้ำให้ทุเรียนซื่อๆเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
ก็สิได้ผลผลิตจากข้าวโพดจักเดือนก็มันได้เก็บผลผลิตเทื่อนึงนี่โพดจ้ะ
ข้าวโพด สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่งแค่นั้นได้พักดินไว้บ่เอื้อย
ก็พักแน่สิบมื้อ
ปะเขาห่มนำไปสัมผัสอยู่ห่มก็ได้พักดินไว้จักมือเอื้อยจังได้ปลูกใหม่
ไป สามสิบมื้อก็ปู
โอ้
ไปกินมาสองเฒ่าแก่นะ
โอ้
เอามาจากเมืองจันทน์
เป็นหมอนทองคือกันบ่เอื้อย
หมอนเบิด
หมอนเบิด
บ่มีอีหยังแซมเลย
หมอนคือมันตลาดง่ายคือว่าเนาะ
จ้ะ
คนนิยมกินจ้ะราคามันก็บ่สูงแฮง
อีกสองปีก็เริ่ม เริ่มได้ผลผลิต
อืม
เพราะว่าตัวใหญ่นั่นมันสี่ห้าปี
จ้ะ
มันบ่ค่อยดูแลนะต้นนั้นปลูกทิมแต่ว่าต้นนี้ดูแลตั้งแต่มือปลูก
อืมอืม อืมจังว่ามันงามแฮงเนาะ
จ้ะ
สองปีครึ่งปีหน้าก็สิเริ่มเอาหน่วยแล้วปีหน้าจั่งสิพาพี่น้องเรามาเบิ่ง
ตัวตัวใดต้นสมบูรณ์ต้นใหญ่ๆจังสัน
เออ
มันก็สิสิได้ผลผลิต
จ้ะ
แต่ว่าต้นจังสิก็คือว่า เออไว้
เลี้ยงเลี้ยงไปอีกเนาะ
ปิเลี้ยงไปอีก
จ้ะ
เอาแต่ต้นใหญ่ๆหม่องสามแถวกลางๆนี่
อืม
ซื้อมาสองเถาแก่บัดนี้สามแถวนั่นเถาแก่หนึ่งงามเสมอหมด
โอ
อันนี้เถาแก่หนึ่งอีก
้
มันก็เลยบ่เป็น
เป็นนำต้นพันธุ์คือกันเนาะ
เป็นต้นพันธุ์เออ
เอื้อยซื้อมาแต่ไสจ้ะ เผื่อพี่น้องเราสนใจ
เมืองจันทน์พู้นแหล้วจังหวัดจันทน์
เมืองจันทน์พู้นบ่ ป๊าด
ร้อยเจ็ดสิบบาทต่อต้น
ร้อยเจ็ดสิบบาทต่อต้น คือเรื่องตลาดนี่บ่ยากแน่นอนเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ย บ่ยากเลย
ถ้าว่าแต่เป็นหน่วยให้ทุเรียนเราเป็นหน่วยเนาะ
จ้ะพู้นทางศรีอุดมตัวหลาย
อืม
ซ้ำขี้เหล็กเคยไปอยู่บ่
ซำขี้เหล็ก บ่บ่บ่
ซ้ำขี้เหล็กศรีอุดมซ้ำตะล่ม
ซำตะลม
อืมสวนเขาเจ้าใหญ่
อืม
ผลผลิตเต็มที่ล่ะ
อืม
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งได้ผู้ละสามสี่ล้านพู้น
ป๊าด ต้นทุนต่อไร่ก็สิประมาณสามหมื่นคือเอื้อยว่าเนาะ รึสวนอื่นเพิ่นบำรุงหลายกว่านั้นบ่เอื้อย
สามหมื่น ลางเทื่อสวนใดเขามีเงินกว่านั้น
กว่านั้นบ่ต้นทุนนั่น อืม
คันเขาได้เป็นเจ็ดแปดล้านเขาก็สิลงทุนอยู่ดอกล้านหนึ่ง
ของเอื้อย กำไรหกล้าน โอ้ย ขนคิงลุกพี่น้อง อยากมีที่ปลูก อยากมีดินงามงามคือทางนี้เด้เนาะ
เอาน้ำยืนบ่จั่งซี้บ่
อยู่บ้านหนูน่ะมันบ่งามจั่งซี้ มันสิงามแต่ในบ้านบุนะเอื้อย
โอ้
เทิงโนนภูนั่น
อืมๆ
มันสิเป็นดินแดงแนวนี้ล่ะ บ้านใดเป็นโนนโนนน่ะมันสิเป็นดินแดง
อืม
บ้านอยู่นำต่ำต่ำก็บ่บ่เป็นแนวนี้ สภาพดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ
การปลูกการเฮ็ดสวนพี่น้องก็ดูแลสม่ำเสมอดีคือจั่งซี้ติล่ะนี่ อ้ายส่ำเลาตากฝนเลยนั่นจ้ะ
<laughs>
<laughs> รดทุเรียนก็คือเก่าเลาเออ
ย้าย เออ ย้ายน้ำคือเก่ามายามใดเจ้าก็เห็น
ย้ายน้ำ อืม จ้า เลาสิอยู่แต่ในสวนเลานี่ล่ะพี่น้อง การให้น้ำสวนนี่สิรดสูงสูงเลยเนาะเอื้อยเนาะ
แป๊บก็มีได้น่ะ
อืม
วางแป๊บ
โอ้วางแป๊บ
ก่อนได้จั่งปลูกจั่งปลูกบักทุเรียนบ่จั่งซั้นมันสิตายเดะเห็นแป๊บบ่เนี่ย
บ่ โอ้
หดทุเรียนแล้วได้เมื่อวานนี่อันมื้อนี้หดข้าวโพด
อืม โอ้ อันนี้คือมื้อนี้คือรดข้าวโพดที่สูงสูงนี่เนาะ
แม่น จ้ะแต่ว่า
อืม
บักทุเรียนนี่คือเปิดน้ำแป๊บสายเปิดวาล์วปั๊บมันก็
โอ้
อันนี้สองแถวต่อชั่วโมงหนึ่ง
อืมอืม
หดห้าไร่นี่บ่เบิดมื้อประหยัดน้ำนำ
อืม จ้ะ
น้ำมันน้อยเด้มันออกนั่น
น้ำบาดาลบ่เอื้อย
น้ำบาดาล
อืม อยู่เลิกบ่ทางนี้ เจาะเลิกบ่จ๊ะ
เจาะหกสิบเมตร
ป๊าด
บ่อนั่นก็อันหนึ่งบ่อนี่ก็อันหนึ่ง
อืมอืม
แต่กี้ซื้อได้นี่ไร่ละสามหมื่นแปด
สวน ดินผืนนี้บ่เอื้อย
อ่าซื้อเอาได้นี่บ่แม่นพ่อแม่ให้มาได้นี่มีแต่ซื้อ
ป๊า ด น้ำผักน้ำผักน้ำแลงค้าขายนี่บ่เอื้อย
แม่น
ป๊าดเก่งแรงจ้ะ
เฮ็ดไร่นี่ล่ะอันนั้นก็ห้าหมื่นนั่นไร่สองงานนะ
อืมอืม ไร่สองงานที่ไปถ่ายสวนทุเรียนว่างหั้นน่ะห้าหมื่น
ซื้อห้าหมื่น
อื
อันนี้ซื้อแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ม ห้าไร่เนาะ
อ่าหาไร่
ป๊าดพี่น้อง
สมัยแต่กี้ตั้งแต่พ.
เออ
ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อืมอืม
มันก็ยี่สิบปีแล้วเนาะ
ยี่สิบสามปีแล้ว
คันว่า
ซุมื้อนี้จักสิว่าเท่าใดน้อ ไร่ละสองแสนคือว่าหั้นบ่จัก
แต่กี้ข้อยบ่เชื่อแฟนข้อยคันเชื่อนั่นบักทุเรียนใหญ่เบิดแล้ว
โอ
ข้อยไปปลูกยาง้ห้าปี ปลูกยางห้าปีก็งามคือกันบัดนี้ถูกพายุ
อืม
ถูกพายุข้อยเลยตัดถิ้มลงบักทุเรียน
อืม
ของโศกนั่นของหลาน
บ่
อ่าของลูกพี่สาวเพิ่น
อ
บัดนี้หมือโศกก็เลยแนะนำว่าเออบ่สายดอกอ่าบ่สายดอกหน้า
ม อืม
ปลูกเลยก็เลยไปเอาแนวมาปลูก
โอ
บักยางออก
้
ปลูกบักทุเรียนต่อเลย
อืมอืมอืม
ที่ปลูกว่าน้ำหลองเนี่ยหลองบักยางเนี่ยนี่
บ่
อ่าตัดยางออกก็เลยบ่ไถก็เลยปลูกน้ำหลองยางไป
อืม
บัดนี้แต่ว่าความกว้างมาจังสี่แปดเมตร
อืมอืม
แต่ว่าความยาวนี่อันหกคูณหกโอ้ความจังสี่นี่หกคูณหก
หก ความ
โอ้หก
ระหว่างแถวนี่หกเนาะระหว่างต้นนี่แปดแม่นบ่
ตัวนี้แปด อ่า นี่ นี่จะเบิ่งจากนี่มานี่
อืมอืม จ้ะ
จากนี้มานี่มันสิกว้างกว่ากัน
อืม
อืมเห็นบ่นี่
เออจ้ะจ้ะนี่สิวาง
แต่ว่าเบิ่งทางพี่นี่อยากหนา
ช่วงทางนี้สิแคบกว่าเนาะ
หก แคบหกเมตร
จ้ะหกเมตรจ้ะทางนี้สิแปดเมตร
แปด
พี่น้องจักทางใดแถวจักทางใดระหว่างต้นเบิ่งเอาจ้ะ <laughs> กะปลูกสวนนั้นหกคูณหกเนาะ
แต่ว่าพวกสวนสวนนั่นนั่นลองเบิ่ง
วางหันเออ ปลูกที่อยู่
ที่
กะคลิปนี้กะพาพี่น้องเข้ามาชมสวนทุเรียนหน่อยสองปีครึ่งจ้ะแล้วก็อัปเดตราคาทุเรียนนำทุเรียนแค่ไร่ก็กลัวเอื้อยเพิ่นว่าสิได้อีดอกน้อยๆก็แสนหาละเพิ่นว่า
<laughs>
ต้นทุนก็สามหมื่นจ้ะพี่น้องสวนนี้เพิ่นบอกต้นทุนนำกะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่หลายๆจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมสวนเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ จ้า
จ้ะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมาอัปเดตราคาทุเรียนนำจ้ะก็สิบ่หลุดร้อยราคาบ่หลุดร้อยนี่เอื้อยเพิ่นว่าก็ดีแล้วจ้ะพออยู่ได้สำหรับทุเรียน
มีโทรศัพท์
ทุเรียนก็ถือว่าลงทุนสูงอีหลีจ้ะพี่น้อง
รายละสามหมื่นสี่หมื่นหมดแล้ว
จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้ะขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีจ้า